สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพจะมาทำการ เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะรีดนะคะ เพราะว่า ตาเทพใช้งานมาพอสมควรแล้วมันก็เยินนะคะ พอดีว่ามีผ้าขาวอยู่เนาะ ผ้าขาวเตรียมมา ไว้ใช้เนาะค่ะ ไว้ทำผ้ากระเป๋า ไว้ทำหลายๆอย่างเลยนะคะ ผ้าขาวนี่จะเป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากนะคะ ใช้ได้หลายงานเลยเนาะ หลายอย่างหลายแนวเลยเนาะจ้ะ ก็จะตัดเฉพาะ ให้พอดีนะคะ ให้เหลือจากตัวโต๊ะนะคะ ไปสักเล็กน้อยนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ตาเทพแล้วที่จะจัดการเนาะค่ะ ทีนี้ตัดให้แล้วก็จัดการกันเอาเองเนาะค่ะ ว่าจะเอายังไง เอาแบบไหนเนาะค่ะ จะได้ถูกใจผู้ใช้เนาะ ก็จะใช้เข็มหมุดในการปักเนาะค่ะพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ายื่นกรรไกรให้ เอากรรไกรวางไว้ให้ นึกว่าแกจะตัดเอง แก <laughs> ไม่ตัดเนาะ แกก็บอก ให้ฉันตัดเนี่ยนะ เพิ่นว่า <laughs> ก็ให้เห็นหน้าแวบๆเนาะค่ะ ก็เลยมาแหกให้เนาะค่ะ มาตัดให้ เอาแต่พอดีเนาะค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็ให้แกจัดการของแกเองเนาะค่ะ แกจะเอาแบบไหนก็ตามใจผู้ใช้เลยเนาะค่ะ ตามใจผู้ใช้เลย เหมือนที่เขาว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่เนาะค่ะ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ คำโบราณว่า คำโบราณนี่ยังใช้ได้ดีเท่าจวบจนปัจจุบันเนาะค่ะ ถ้าใครไม่ยึดถือก็ เขาเรียกอะไร อาจจะมองว่า หัวโบราณโบราณเนาะ ก็โบราณนี่แหละเนาะค่ะ ใช้แล้วปลอดภัยเนาะค่ะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดอะไรแบบนี้เนาะค่ะ บางคนก็ ไม่เอาเนาะค่ะ ไม่เอาคำผู้ใหญ่ก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ บางทีบางครั้งเรามองข้ามเนาะค่ะ คำที่ผู้ใหญ่ว่ามา แต่หารู้ไหมเนาะค่ะ เป็นคำที่ทำให้เราอยู่ได้กินได้ทุกวันนี้เนาะค่ะ อยู่ดีกินดี ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นความรู้ด้วยเนาะ บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำนะคะ ไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำ แต่เท่าที่สังเกตดูคนไหนที่ยังยึดถืออยู่ก็คนนั้นแหละ ก็จะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ ถูกฮีตถูกคองเนาะค่ะภาษาบ้านยายเทพว่า ถูกครรลองคองธรรมเนาะค่ะ บางทีเราฝืนธรรมชาติฝืนความเป็นจริงไปมากๆมันก็ ทำให้เราเดือด ร้อนเนาะค่ะเดือดเนื้อร้อนใจก็ได้นะเห็น พูดก็พูดไปตามที่เห็นเนาะค่ะ แล้วก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการทดลองถ้าไม่เชื่อก็ลองดูเนาะค่ะแต่ยายเทพไม่ลองหรอกเพราะว่ายายเทพรู้อยู่ <laughs> เห็นกับตาด้วยเนาะค่ะ บางคนก็ฝืนธรรมชาติเนาะค่ะ ฝืนไปมันก็ไม่ได้อะไร ทำร้ายตัวเองอีกต่างหากเนาะค่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเนาะ เราก็ยึดถือเลือกทำแต่สิ่งที่ถูกต้องและดีงามนะคะ ทำให้ถูกทำให้ดีมันก็จะออกมาดี ค่ะถ้าเราฝืนมันก็ ฝืนก็คือฝืนนะคะเราจะฝืนไปทำไม ปล่อยไปตามธรรมชาติโลดว่าสันวาเนาะค่ะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันเนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะตาเทพก็จะใช้เข็มหมุดปักเนาะค่ะใช้เข็มหมุดปัก อันข้างล่างเราก็จะไม่เอาออกเนาะเราก็จะทับไปเลย ค่ะแกก็ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะมันก็จะดูมอมแมมจริงๆมันไม่ได้มอมแมมอะไรหรอกมันก็โดนความร้อนมั่ง แล้วก็ผ้าก็จะมีหลากหลายเนาะค่ะบางทีก็ผ้าขาวผ้าสีดำมั่งสีแดงมั่งอะไรอย่างนี้เนาะค่ะก็สารพัดสีมันก็จะทำให้ สีขาวมันก็ย่อมจะ สกปรกหรือว่าสีเปลี่ยนได้ง่ายอยู่เนาะค่ะ ก็ ใช้คำว่าสกปรกก็ดูน่าเกลียดเนาะแต่ว่า มันก็เป็นคำที่ใช้ง่ายเนาะค่ะจริงๆก็ เขาโดนไฟนั่นแหละโดนไฟเตารีดนะคะ ก็เหมือนเราใส่เสื้อขาวนะเนาะเราใส่เราก็ต้องระวังดำ ถ้าเราใส่เสื้อดำเราก็ต้องระวังขาวนะคะเพราะว่ามันจะขึ้นเงา หรืออย่างเช่นแป้งพวกอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ พวกที่ จะเป็นตรงกันข้ามกับสีดำมันก็จะทำให้ขาวแต่ถ้าผ้าขาวมันก็จะเหมือนกันค่ะมันก็จะตรงกันข้ามกับดำ ธรรมชาติของเขาเนาะค่ะ เราใช้ มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาเปลี่ยนเนาะค่ะเราก็ใช้เข็มหมุดปักให้รอบเลยเนาะค่ะ ตาเทพแกถนัดรีดโต๊ะแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่า โต๊ะที่เป็นขาตั้งแกไม่ถนัด แล้วก็ดูไม่แข็งแรงด้วย ค่ะแกก็ถนัดแบบนี้เนาะค่ะก็เลยต้องใช้ ลักษณะของโต๊ะแบบนี้เนาะ เตารีดไอน้ำก็มีเตารีดใหญ่ก็มีแต่แกก็ไม่ใช้แกบอกว่าแกถนัดตัวนี้ถนัดแบบนี้ <laughs> ก็เอาตามใจคนทำเลยเนาะค่ะ ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะค่ะก็เหมือนยายเทพทำคลิป แต่ก่อนก็ทำไปเรื่อยเนาะค่ะทำไป เขาเรียกอะไรจับฉ่ายบ่ ทีนี้ก็ มี พี่ภูเนาะแกก็แนะนำยายเทพเนาะให้ยายเทพทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดว่าสันว่า ถึงได้หันมาทำคลิปเกี่ยวกับงานเนาะค่ะเอางานอย่างเดียวโลดว่าสันเพิ่นว่าเนาะแนะนำให้ยายเทพลงแต่งาน ทีนี้บางทีบางครั้งก็เกรงว่าเพื่อนจะเบื่อไหมเนาะไม่มีคลิปวิวสวยๆอะไรให้ดูเนาะค่ะถ่ายแต่งานจริงๆเนาะพี่น้อง ค่ะก็เข้ารูปเข้าร่างแล้วเนาะค่ะเข้ารูปเข้ารอยแล้ว ค่ะตอนแรกแกห่อเอาเฉพาะ ตรงตัว บริเวณที่ใช้รีดเนาะตรง ที่วางเตารีดแกไม่ได้คลุมไปเนาะ รอบนี้คลุมให้หมดเลยเนาะค่ะ รอบนี้คลุมให้หมดเลย ใช้เข็มหมุดปักไว้ ค่ะถามว่าลงเรื่องงานเป็นยังไง อยู่ดีมีสุขไหมเนาะค่ะก็ ถือว่า ลงตัวเพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่ถนัดเนาะค่ะทำกับข้าวถามว่าทำเป็นไหมก็ทำเป็นทำได้ทำได้กินอยู่เนาะค่ะไม่ใช่ว่าทำไม่เป็นแต่ว่าเรา ก็ไม่ได้ถนัดเนาะค่ะเราไม่ได้ถนัด ก็เลยหันมา เอาทำเป็นเรื่องงานก็แล้วกันเนาะค่ะเพราะว่าไหนๆก็ทำงานอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าใครมี ข้อติติงอะไรก็ว่ากันมาเลยนะคะก็จะเป็นบรรยากาศ ในร้านเนาะค่ะงานของตาเทพเนาะค่ะที่ หล่อรีดเนาะเป็นชุดน้องพยาบาลบ้างชุด น้องอนุบาลก็มีนะคะ ค่ะก็ แสงสะท้อนจากข้างนอกนะคะพอดีว่าฝนเพิ่งหยุดนะคะก็จะมี ความสว่างบ้างเล็กน้อยเนาะค่ะแสงสว่างเพิ่งออกมาเนาะก่อนหน้านี้ก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะตั้งแต่เช้าแล้ว ค่ะก็จะเป็นบริเวณที่ตาเทพเขาจัด เรียงรายไว้รอรีดตามคิวนะคะรีดไว้ตามคิว ก็เป็นบริเวณรีดผ้าของแกนะคะก็ จะประมาณนี้นะคะทุกคน ของยายเทพก็จะอยู่ถัดมาเนาะค่ะ จัดระเบียบให้ แกสะดวกสะดวกเนาะค่ะเวลาลูกค้ามารับงานหรืออะไรยังไงก็จะได้ ไม่เดินชนกันนะคะอยู่คนละโซน <laughs> แต่ก่อนก็จากจะอยู่ด้านหน้านะคะรีดอยู่ด้านหลัง ทีนี้ก็ขยับแกมาอยู่ด้านหน้านะคะเพราะว่างานแกเข้าออกบ่อย ค่ะก็ มีสูตรอาจารย์นะคะอาจารย์ในมหาลัยนี่แหละเนาะค่ะแล้วก็ชุดของน้องๆพยาบาล ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เอาผ้าปูโต๊ะมาเปลี่ยนให้นะคะก็ จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ค่ะ ติติงได้นะคะ ยายเทพก็จะน้อมรับมาปรับปรุงเนาะค่ะ ปรับปรุงแก้ไข ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพตาเทพเสมอเลยเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ